สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด subscribe หน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันนะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบชมให้ถูกใจ ค่อยถามไถ่ราคามานะครับราคาไม่ได้เมเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ไม่ได้ขายประกันนะพี่นะดูให้ชอบแล้วกันนะครับเอาไปไปไวนะครับ ก็เหมือนเดิมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับบอกฝากบอกต่อน้องหน่อยแล้วกันครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆนะครับวันนี้ มาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ องค์นี้นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ผิวจะมันบ้านพรุนๆหน่อยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับ นี่มีเส้นพระทิพย์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นพระทิพย์ลางๆนะพี่นะ นี่ครับดูครับดูผิวเนื้อเนื้อหานะพี่นะ นี่ฮะนะครับ ผิวจะลอยๆหน่อยครับนี่ เม็ดดำเม็ดแดงนะเม็ดแดงจะออกส้มๆนะพี่นะเป็นสีก้อนอิฐนะครับนี่ ในเนื้อหาก็จะมีความฉ่ำนุ่มนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ นะครับ พิมพ์ใหญ่ครับนี่เส้นแซมลางๆนะพี่นะเส้นพระทิพย์นะครับเขาเรียกว่าเส้นพระทิพย์ ศอกแขนลึกนะครับนี่ครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เนื้อหานะครับนี่ ดูครับ นะครับ เนื้อก็มีความฉ่ำเนื้อนุ่มนะครับนี่ นะครับนี่ครับขอบนี่มวลสารนะพี่ไม่รู้ก้อนอะไรนะครับเพราะว่า มีร้อยแปดนะครับมวลสารท่านนะครับแล้วแต่ครกนั้นจะมีอะไรนะครับนี่เห็นไหม นะครับมวลสารของ ท่านผสมเข้าไปนะครับแล้วแต่ครกจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักโดยรวมก็ต้องมี คล้ายๆกันครับบาง มวลสารหลักบางทีก็จำเป็นต้องมีนะครับแล้วแต่ว่าจะมีน้อยมีมากนะครับแล้วแต่องค์นะครับ นี่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับนี่หลังจะเป็นหลังกระแจะนะพี่นะหลังพุนๆไม่แน่ใจว่าหลังอย่างนี้เขาเรียกว่าหลังอะไรนะครับ นะครับนี่ ดูนะครับนี่ นี่ครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างขอบข้างประมาณนี้นะครับนี่ครับพี่นะขอบข้างเห็นไหม นะครับ แห้งธรรมชาติครับ ถึงความแห้งก็จะมีความฉ่ำนะครับพระเนื้อผงของท่านครับ จะมีความฉ่ำในตัวครับ นะครับนี่ครับ พระสมเด็จนี่อายุจะผ่านไปเป็นร้อยปีนะพี่นะ เนื้อ ก็ไม่แห้งนะในเนื้อเนี่ยตังอิ้วเนี่ยจะไม่แห้งนะครับ จะมีความฉ่ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่ แต่ผิวข้างนอกอะไรจะดูเหมือนแห้งๆนะครับ นะครับ นี่ฮะ นะครับนี่นะครับ เหมือนจะดูแห้งนะแต่ว่าแห้งแบบแห้งๆแต่เนื้อในจริงข้างในเนี่ยจะมีความฉ่ำนะฮะเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ อายุผ่านไปเป็นสิบเป็นร้อยปีก็ไม่มี ไม่มีแห้งนะครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นะครับ ประมาณนี้ดูนะพี่นะดูครับความคมความชัดลึกนะครับ เนื้อจะปิลานธรรมชาตินะครับนี่ แล้วแต่ว่าคกไหนจะแก่มวลสารแก่ว่านแก่อะไรนะพี่นะ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ องค์แรกนะครับ วันนี้โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อสองหน้าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นะครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมวินเทจเดิมนะครับ รูปนี้ผมก็ไม่รู้ว่า สร้างปีไหนนะพี่นะนี่ฮะเลี่ยมวินเทจเป็นบ้านเลยครับเนี่ยฮะ รูปรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับนี่ นะครับสองหน้านะพี่นะรูปถ่าย ไม่ทราบว่า เขาเล่นหาเป็นปีไหนไม่รู้นะพี่นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ รูปถ่ายสองหน้านะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น เขาเรียกว่าพระ ถ้ำเสือนะครับนี่ เนื้อแห้งๆนะครับ ธรรมชาติเลยนะฮะองค์นี้นะดีนะครับ นะครับ ก็มีหลายกลุ่นะครับ ผมส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นไม่กลุ่กลุ่เก่าว่ากลุ่ใหม่นะถ้ำเสือหรือว่ากลุ่ดีสลักประมาณนั้นก็มีหลายกลุ่นะกลุ่ถ้ำหลวงวัดหลวงอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ นี่ฮะ น่าจะเป็นพิมพ์ประมาณพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางฮะหน้าคล้ายๆตุ๊กตานะเขาก็ว่ามันมีมีเหมือนกันนะพี่นะพิมพ์หน้าตุ๊กตาเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะพี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวแกะแกะออกมาให้ดูกัน นะครับ นี่นะพี่นะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะแป๊บนึง โอ้ แน่นเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับ นี่นะพี่นะ นะครับ เนี่ยผิวเดิมๆเลยนะครับได้แบบมาเลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เนื้อแห้งๆนะครับนี่ นี่ฮะผิวแห้งๆนะครับ รูปวัดถ้ำเสือนะครับพระถ้ำเสือเขาเรียกว่าพระถ้ำเสือนะครับ นะครับนี่ ดูนะพี่นะ นี่ครับ โอ้เล็บฉีกเลยนะพี่นะ นี่ครับมีอยากจะแกะอย่างนี้แหละ ดีเล็บฉีกได้เลือดอีกแล้วบางทีนะครับนี่ครับ ในไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหน้าตุ๊กตาหรือเปล่านะพี่นะประมาณนั้นนะครับนี่เนื้อแห้งๆนะครับผิว มานี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ พระถ้ำเสือนะครับ ก็มีและกรุนะพี่นะกรุเก่ากรุใหม่อะไรเข้านะครับ นี่ฮะแหล่ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ก็พระก็เล่นหากัน เขาเรียกว่า สี่ห้าหลักเหมือนกันนะพี่นะ นะครับแล้วแต่กลุ่มนะพี่นะ มาดูเอาแล้วกันนะพี่นะพระที่สวยบางทีก็เล่น สี่ห้าหลักเหมือนกันนะครับน่าจะห้าหลักได้นะครับ สี่หลักห้าหลักนะครับนะครับแล้วแต่ นะครับ ความพอใจนะครับแล้วแต่ความนิยมนะครับ นะครับก็ส่วน พระของผมก็เป็นราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะนะครับดูเอาแค่ชอบนะครับ นี่ครับ แห้งๆเลยนะพี่นะ นะครับถ้ำเสือนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นขุนแผนเคลือบนะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่า ขุนแผนเคลือบนะครับผมดูน่าจะ ปีเข้าไอ้ วัด ใหญ่ เอ่ออะไรนะ ชัยมงคลเหรอนะครับ นะครับเป็นพิมพ์ที่เขาเล่นหากันอะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่น้ำน้ำ น้ำเคลือบจะประมาณนี้นะพี่นะนะก็ในเคลือบเนี่ยก็จะมีลานๆนะครับปริๆเนี่ยผมลองสังเกตดูเนี่ยเนื้อก็จะปริๆลานๆนะครับน้ำเคลือบจะลานเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับแตกระยิบระยิบนะครับเนี่ยครับ นะครับ นี่ฮะแล้วแต่เคลือบ นะกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่นะเป็นเพราะว่าไม่ไม่รู้ยังไงนะครับเพราะว่าเซียน เช่าหาเล่นหากันหลักล้านเลยครับไม่รู้นะครับพี่สำหรับผมเนี่ยดูเอาแค่ชอบแล้วกันพี่นะราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ลักษณะดินเนี่ยเขาว่า มันจะไม่ใช่เป็นดินล้วนนะพี่นะ ก็เป็นประมาณว่าดิน เอ่อเขาเรียกว่าดินผสมผงนะเนี่ยจะออก นะครับไม่ใช่ดินล้วนนะครับเป็นพระลงกรุนะครับ นะครับนี่ดูฮะน้ำเคลือบนะครับนี่จะมีความลานนะครับ กรุวัดใหญ่ช่างมงคลนะพี่นะที่ว่าเล่นหากันเนี่ย โอ้นี่ฮะดูฮะน้ำเคลือบไอ เนี่ยมันจะลานประมาณนี้นะพี่นะดี ดูเอาแล้วพี่นะถ้าชอบนะทักทายสอบถามราคามาแล้วครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนี่ ขุนแผนเคลือบนะครับครูวัดใหญ่ชัยมงคลครับ โอ้เขาว่าเช่าหากันหลักล้านก็ผมก็ราคาแบ่งปันไม่ถึงหรอกนะพี่นะ ราคาแบบวูบวาบตัวหน้าตกใจนะฟังราคาหน้าตกใจนะครับ ก็คือว่า แบ่งปันครับราคากันแบ่งปันกันนะครับ เนี่ยมาดูกันนะพี่นะนี่ นะครับนี่ ขุนแผนครูวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับนี่ นะครับ ให้ไวนิดนึงนะพี่นะถ้าชอบนะครับนี่ดูด้านข้างนะครับ ตัดนะครับขอบเรียบเสมอนะครับ รอยกดพิมพ์นะครับ เขาว่าจะเป็นดินผสมผงนะพี่นะไม่ใช่ว่าดินล้วนนะพี่นะนี่ครับดูตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะว่ามันเป็นคล้ายๆผงด้วยนะพี่นะนี่ฮะมันเป็นดินผสมผงนะครับออกนวลละเอียดละเอียดนะครับนี่ นี่ครับนะครับ นะครับ นี่ฮะดูนะครับ ดินผสมผงนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะน้ำเขาเรียกว่าน้ำเคลือบประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ฮะ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นะครับ นี่โอเคครับ ผ่านไปนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นปิดตา ผมดูแล้วน่าจะตีเข้าหลวงปู่แย้มนะครับวัดด่านสำโรงนะพี่นะองค์นี้จะแก่เนื้อผงแก่ว่านนะพี่นะนี่ครับลักจุ่มลักเก่าเลยนะพี่นะเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะพี่องค์นี้โอ้โหแก่ว่านนะครับดู ดูขออนุญาตนั้นด้านหลังดูแล้วกันก่อนแล้วกันนี่นะแก่ว่านนะครับนี่ แบบว่านเกสรว่านอะไรแต่ก่อนนะครับนี่อายุผ่านไปเนี่ยโอ้โหเนื้อโคตรปึ๊กเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าก่อนนะครับนี่ ดูลักนะพี่นะดูลักนะครับนี่ ลักนี่ โอ้โห ดูพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่าซูมให้ดูชัดๆแล้วกัน เนี่ย พอดีพระมันได้มาอย่างนี้เลยหิ่งๆเนี่ยแก่ว่านนะครับเนื้อผงนะครับแก่ผงนะครับผงว่านผงเกสรผงว่านนะโบราณนี่ฮะดูลักนะครับ นี่มันสะท้อนนะพี่นะลักดำแห้งเลยนะครับพี่นะนี่ครับดูครับ ลักเนี่ย โคตรมันเลยพี่นะดูว่าลักดูลักนะ โอ้โหลักดูลักครับนี่ นะครับนะครับแก่ว่านนะองค์นี้ เนื้อผงนะครับเขาว่ากันนะออกเนื้อ ออกเอาออกมันก็มีนะครับนะครับแล้วว่าองค์นั้นแก่ แต่คุกลักอะไรออกสีแบบแก่ว่านก็มีเขาว่านะผมก็จำไม่ได้ว่ามีกี่กี่โซนกันนะครับนี่ครับ นะครับนี่ คล้ายๆแบบแก่ว่านแก่ผงนะครับนะครับแล้วอายุผ่านไปเนี่ยโอ้โหเนื้อว่านอะไรเนี่ยแก่จัดเลยครับ นะครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไอ้ซูมกล้องให้พี่ๆดูเห็นลักแล้วกันยิ่งยิ่งสองลักยิ่งสองเนื้อเนี่ยยิ่งโคตรมันเลยนะพี่นะ ขออนุญาตซูมกล้องให้พี่ๆเห็นชัดๆเหมือนผมส่องหน่อยแล้วกันนะครับส่องนี้บางทีอาจจะไม่เห็นความมันนะครับ นี่ฮะพี่ดูลักนะพี่นะ นี่ฮะ ไฟอาจจะจ้าไปหน่อยนะครับ นะครับนี่พระแบบหิ้งๆบ้านๆนะพี่นะวางไว้เงี้ยฟาดอะไรแบบ เนี่ยขึ้นนะดูฮะลักดูลักพี่นะ นี่ฮะ นะครับพี่ๆดูลักเอานะครับจุ่มลักนะครับลักโอ้โหลักแห้งลานนะครับ นะครับนี่ดูเนื้อหานะครับนี่ พี่เห็นไหมเนื้อว่านนะครับ เนื้อออกว่านนะครับแกะแกะผงเขาเรียกว่าไม่เรียกไม่ถูกนะครับว่าแกะอะไรนะครับนี่ฮะ ดูครับนี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ นะครับนี่ ปิดตาหลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรงนะครับนี่ โอ้โหนะครับดูครับ ผิวหิ่งๆนะพี่นะผิวบนบ้านเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะนี่ครับ นี่ฮะดูครับ ปิดตาหลวงปู่แย้มนะครับวัดด่านสำโรงนะครับนี่ นะครับ นะครับ ยิงยิงสองยิงมันเลยพี่เอ้ยนะครับบอกเลยนะครับตรงนี้ พอดี นี่เนี่ยลักเนี่ย ไฟมันสะท้อนนะฮะนี่ โฟกัสมันก็ไม่นิ่งนะ เนี่ยฮะลักเนี่ยโอ้โหพี่นะดูลักเนี่ย เนี่ยฮะลักโอ้โหนะครับ ปึกปักเลยนะครับลักเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วกันพี่นะดูเนี่ยโดยรวมนะโอ้โหมันมีเสน่ห์นะพี่นะเล็บฉีกเลยนะครับแกะกรอบนะครับนี่ครับ นี่ครับปิดตามพ่อแย้มวัดด่านสำโรงนะเนื้อออกน้ำตาลนะครับนี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าโซนไหนนะนิยมนะครับก่อนนิยมทุกกงนะอยู่ที่ความสวยแล้วนะพระเล่นกันมีราคากันอยู่นะครับ ดูให้ชอบนะฮะส่วนของผมนี่ก็คือราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับดูให้ชอบแล้วกันนะเพราะว่าเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับนะครับ เอาราคาไวๆแล้วกันนะครับขาย ซื้อหากันแบบราคาแบบสบายใจกันนะครับโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่กลุ่มมหาวันเลยนะพี่นะองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าสวยนะครับอาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์ใหญ่ตื้นหรือเปล่านะครับแต่ก็มีความคมชัดอยู่นะครับนี่ ดูนะพี่นะ นี่องค์นี้มันโฟกัสไม่ได้ผมอยากให้เห็นชัดอยู่นะครับมาดูดูกันเลยเริ่มดูเลยนะพี่นะนี่ฮะตรงหูนั้นจะมีติ่งออกมานะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะเส้นออกมาตรงนี้ก็เหมือนจะขาดนะแต่ไม่ขาดนะนี่นี่เขาดูกันนะครับผมเคยเห็นเขาว่าเขาดูกันตรงเนี้ย มันจะเชื่อมกันเหมือนไม่เชื่อมเหมือนจะขาดไม่ขาดนะครับตรงนี้นะเห็นไหม ติ่งออกมาตรงนี้แล้วก็มีติ่งเหมือนจะขาดตรงกลางนะครับนี่แต่ไม่ขาดนะครับลักษณะติ่งตรงเนี้ยนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะฮะ ด้านข้างนี่จะเวลาเขางัดพิมพ์ออกมาเนี่ยจะคลูดแทบทุกองค์นะครับ ตรงคางเนี่ยฝั่งนี้นะครับเนี่ยส่วนมากจะคางจะคูดฝั่งนี้ซะเยอะนะครับนี่เห็นไหม จะคูดนะครับคูดคางขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีความลึกนูนนะเวลาเขากดงัดพิมพ์เขางัดจากข้างล่างนะ ก็กระดกขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้มันจะ บล็อกพิมพ์ตรงเนี้ยหน้ามันจะลึกเนาะก็เลยงัดนะเวลากดพิมพ์ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยหน้ามันคางอาจจะยื่นอะไรประมาณนั้นพิมพ์สวยนะ พอเราก็แกะพิมพ์เขางัดดันตรงเนี้ยดันพื้นนะตรงนี้ก็เลยงัดนะครับนะครับซอกตรงนี้ก็จะมีรอยปิ้นนะครับนี่ ขอบข้างนะครับ เนี่ยซอยงัดพิมพ์นะฮะเขาเรียกว่าเอ่อร่องงัดพิมพ์นะครับนี่ ด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหมพี่ครับมันจะมีขอบปิ้นนะครับ เวลาดึงออกมานะครับนี่ เนี่ยขอบปิ้นนะครับมีจะมีรอยปิ้น นะครับตรงนี้นะครับดูครับ ลึกนะครับตรงนี้มีขอบ เขาเรียกว่าขอบ ก้นลึกเลยนะครับนี่ นะครับ ดูครับสวยสมบูรณ์เลยก้นสมบูรณ์เลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ไฟเนี่ย นี่พี่เห็นไหม องค์นี้เต็มองค์เลยบางองค์นี่ตรงนี้แทบไม่ค่อยติดนะเนื้อ อาจจะมีนิดนึงแต่ตรงเนี้ย แบบเขาเรียกว่าอะไร ก้นแมงสาบเหรอตรงเนี้ยเออก้นแมงคล้ายๆเขาเรียกแมงก้นแมงสาบเนี่ยเนื้อเต็มเลยตรงนี้นะครับนี่ นะครับนี่เห็นไหม นะครับขอบนะครับ นี่ฮะดูฮะเนื้อแห้งๆนะครับ นี่ฮะนะ ไฟนี่ นี่นะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะเนื้อแห้งๆนวลๆเลยครับนี่ นะครับ นี่ฮะดูฮะ นะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ มหาวันเลยนะพี่นะผมตีมหาวันเลยนะครับนี่ นี่จะนวลแห้งแห้งเลยนะครับนี่มีรอยนิ้วมือนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ด้านข้างนะพี่นะ นี่ด้านข้าง ด้านข้างฝั่งนี้ปีกจะกว้างกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ปีกกระหนกลายกระหนกเนี่ยกระหนกโพเนี่ยจะติดชิดนะครับแต่ฝั่งนี้จะลางๆลงมานะครับนี่ตรงนี้จะชัดนะครับนี่ พี่ๆดูนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ พระรอดพิมพ์ใหญ่กลุ่มมหาวันนะครับนี่นะครับดู นะครับนี่ นี่ดูนะพี่นะ นี่ สวยล่ำสมบูรณ์เลยครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ นะครับนี่ นี่ นี่ก้นเบี้ยก้นไหนก้นแมงสาบเต็มเลยนะครับนี่ห้องงัดตรงนี้นะครับนี่ สวยงามครับตรงนี้นะครับเรียกว่าพอสวยแล้วกันไม่อยากจะโมเยอะนะครับนี่ เนื้อแห้งเลยนะครับเนี่ย เอ่อพระรอดนี่ส่วนมากเนี่ยน่าจะงุ้มๆหน่อยนะพี่นะ คางๆจะงุ้มเลยเลยนั่นนะ ก็เลยเวลางัดเนี่ยจะโดนคางนะครับหน้าหน้าหน้าองค์พระจะงุ้มๆหน่อยนะครับ นะครับนี่ เนี่ยตรงคางเนี่ยส่วนมากจะคลูดฝั่งนี้นะครับนี่ นะครับมีรอยคลูดนะครับนี่ นะครับ เนี่ยดูด้านข้างก็มีเหมือนมีหูนะครับหูชัดเจนนะครับนี่ มีร่องหูนะครับ นี่เห็นไหมพี่นะครับเหมือนมีหูชัดเจนครับ นะครับนี่ สวยงามครับนะครับ นี่มีเส้นน้ำตรงน้ำตกนะครับนี่ นี่ลองเส้นน้ำตกนะครับ นะครับนี่ นี่ฮะ สวยครับนะครับนี่ ดูครับมีรอยครูดนะครับตรงนี้นะครับ เวลาเขาดันดันพระออกนะครับมีรอยครูดนะครับ นี่นะครับ รอยครูดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะนะครับพระรอดมหาวันนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้ ผมพยายามเซาะๆแล้วนะพี่นะพระมันก็คืออาจจะเลี่ยมแล้วน้ำเข้าหรือว่าตกน้ำนะครับพี่นะเนี่ยมีความลึกนะพี่นะจอบเล็กนี่ครับดูขอบดูหูนะพี่นะดูธรรมชาติโดยรวมมาก่อนแล้วกันนี่พระเขาจะกดพิมพ์นะฮะจะมีหูปิ้นๆขอบปิ้นๆอย่างนี้นะครับลักษณะนะครับนี่ธรรมชาตินะครับแล้วหูเขาจะเป็นแบบกดพิมพ์หน้าเดียวนะครับแล้วก็จะมีร่องขึ้นไปนะครับงัดก็ตีห่วงนะครับทำเป็นหูปิงนะครับฝั่งนี้ จะเป็นจะเป็นร่องอย่างนี้ทุกแทบทุกองค์นะผมดูนะนะครับนี่เวลาเขาปิ้นอย่างนี้เนื้อมันจะ ขยื่นขยื่นมาตรงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะ กดปิงตอนแบบ เอ่ออะไรอะพิมพ์ ไอ หุ่นเทียนตอนอาจจะอุ่นๆร้อนๆนะครับนี่บางทีนะครับก็เลยทำให้ฝั่งนี้มันเยิ้มๆนะครับนี่เห็นไหมพี่นะครับส่วนมากนะผมดู ไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่บางทีอาจจะมีเนื้อปิ้นๆล้นลงมาตรงนี้นะครับนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเกิดจากอะไรบางทีก็อาจจะเออพับมาหรือว่าตอนลนลนให้มันร้อนหรือเปล่านะครับหรือว่าหุ่นเทียนผมว่าก็น่าจะมีส่วนนะครับลนลนอาจจะร้อนๆเพื่อให้หุ่นเทียนมัน โค้งมาแล้วติดนะครับปิงนะครับเป็นปิงนะครับนี่นะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับแทบทุกองค์นะพี่ๆลองดูนะครับลองสังเกตดูจอบเนี่ยนะครับนี่ปิงธรรมชาติด้วยนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยเวลาปิงเนี่ยมาเนี่ยเวลาเขาหัก ชนวนมาตรงเนี้ยตรงขอบเนี่ยเห็นพี่เห็นไหมขอบเนื้อเกินจะมีตรงขอบเนื้อเกินตรงเนี้ยนะครับนี่เพราะว่าเขากดพิมพ์แล้วเนื้อมันจะ เปียยาวขึ้นไปนะหุ่นเทียนมันจะยาวขึ้นไปขอบมันจะเป็นปีๆตรงเนี้ยเนี่ยครับนี่พอเราเขากดมากันเนื้อจะมีขอบตรงเนี้ยนะครับนี่เห็นไหมขอบตรงนี้อาจจะมีแทงตะไบลบขอบหน่อยนึงนะครับแต่ก็ยังมีเห็นชัดเจนนะฮะนี่เนื้อจะขอบล้นตรงนี้นะครับนี่ฝั่งนี้จะมีเนี่ยขอบขอบเนี่ยเห็นไหม ขอบเนื้อเกินตรงเนี้ยนะครับเนี่ยขอบขอบเนี่ยขอบพิมพ์จะประมาณนี้นะพี่นะนี่ ขอบพิมพ์เนี่ยเนี่ยเพราะว่าหน้าเดียวนี่นี่นี่เม็ดพิมพ์นะครับขอบพิมพ์นะครับ ก็คือหน้าเดียวอะกดพิมพ์ไปนะ ทีนี้เขาจะ โค้งนะครับด้านล่างนี่ ศึกเดิมนะฮะเขาจะแทงตะไบนะฮะก้นช่ออยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ฮะลาย ช่ออยู่ตรงนี้นะครับแทงตะไบนะครับนี่เห็นไหม แทงทิ้งแล้วอันตรงนี้อาจจะไม่เห็นช่อชนวนนะครับเพราะว่าก็จะแทงตะไบลักษณะการแทงตรงนี้องค์นี้ผมว่า คาดว่าเขาจะน่าจะแทงปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับเป็น สองฝั่งนะครับนี่ แต่งเก็บสวยเลยนะครับองค์นี้ไม่เห็นช่อนะครับนี่เป็นนะแต่ว่าเห็นรอยแทงชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม นะครับพี่นะ นะครับนี่นะครับรอยแทงชัดเจนนะครับ องค์ก็ถ้าไม่เคลอะนี่ผมว่าค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์นะครับนี่ก็จะมีเนื้อสะเก็ดหูดอะไรธรรมชาตินะครับนี่ ไม่น่าเกลียดนะครับนี่ก็ต้องมีบ้างนะครับนี่พระหูดเป็นเนื้อเกินนะครับนี่นี่ล่องคอล่อง หัวล่องอะไรเนี่ยลึกนะพี่นะไหลเนี่ยแบบเนื้อดินขี้เบ้าอะไร แล้วคราบตะกันน้ำมันเกาะเฉยๆนะผมไป เอาอะไรแค่ๆหน่อยนิดนึงนะครับไม่อยากทำเยอะเดี๋ยวมันโดนเนื้อพระนะครับนี่ นะครับแต่ก็ดูเอาแล้วกันว่ามาพิมพ์พิมพ์ทรงอะไรนะพี่นะไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แข้งตรงหรืออะไรประมาณนั้นแหละพี่นะดูเอาแข้งกงแข้งกระดก นะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ธรรมชาติดูดีนะพี่นะนะครับดูชอบทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ นะครับ นี่ครับดูครับ ว่าจะล้างสักหน่อยกลัวมันใช้เวลานะพี่นะเพราะว่าตะกันน้ำเนี่ยมันเกาะรู้สึกเกาะแน่นนะเพราะว่าได้มาส่วนมากผมก็ลงเลยนะครับเพราะว่าคราบอย่างนี้ล้างยากนะครับถ้าล้างไม่เป็นล้างไม่ดีเนี่ยเสียผิวพระเลยนะครับนะครับก็เลยลงอย่างนี้เลยกันนะครับนี่ผมก็แค่ปัดปัดฝุ่นแค่ไอ้ นั่นเฉยๆนะครับลองฝุ่นให้มันเห็นร่องนะครับนี่ชัดเจนนะครับ นี่ฮะเอาไม้แบบจิ้มฟัน แค่แค่หน่อยนะครับ คาบออกนิดนึงนะครับได้ประมาณนี้เองนะพี่นะนี่ลองลองนี่ผมก็เอาเล็บจิกออกนี่นะครับตะกันน้ำนะครับนี่เวลาเขาอาจจะใช้อันน้ำเข้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้มันออกน่ารักซะหน่อยนะครับบางทีมันเขินๆนิดนึงนี่ครับผมก็จิกออกนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ล้างนะครับนี่เอาแบบอย่างนี้เลยนะครับนี่ดูครับ นะครับดูด้านหลังนะพี่นะนี่เป็นคลื่นนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติเอานะครับนี่ กดพิมพ์นะครับเนื้อนะครับนี่เอาโอเคประมาณนี้แล้วกันจอบเลขหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นสังฆจาย หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับเกจิทางใต้นะครับนี่องค์นี้นี่ครับเป็น ขอบข้างมีรอย ตะเข็บชัดเจนนะครับเนื้อย่นย่นนะครับนี่หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับนี่ใต้ฐานมีตะไบนะครับนี่ สังฆจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับ เกจิทางใต้นะพี่นะนี่ครับนี่ นะครับนี่เนื้อย่นย่นนะครับนี่ นี่นะพี่นะนี่ นะครับอ่า ชอบใจทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับแบ่งราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะนี่เนื้อละหะย่นย่นเนื้อจัดจัดนะพี่นะ นี่ครับนะครับนี่ตะเข็บนะครับ เนื้อย่นย่นจัดจัดเลยนะครับนี่ ขายราคาแบ่งปันอย่างเดียวนะพี่นะ นะครับนี่ นะครับ นะครับสังกระจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระใต้ฐานก็เป็นน่าจะเทช่อตรงนี้นะครับช่อด้านล่างแล้วก็ตะไบนะครับนี่ นะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสให้เลยนะ นี่ฮะช่อช่ออยู่ตรงนี้นะพี่นะน่าจะไปอยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็แทงตะไบ เก็บฐานนะครับนี่โอเคนะพี่นะประมาณนี้สังใจหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับโอเคผ่านไป มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากลิ่งเล็กนะครับ ส่วนตัวผมจำได้นะ ถ้าถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะพี่นะองค์นี้น่าจะเป็นกลิ่งอ่า เขาเรียกว่ามหาสิทธิโชคนะครับ วัดปราสาทนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปีศูนย์หกมั้งนะครับนี่ ถ้ายังไงถ้าผิดถูกขออภัยนะพี่นะนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ หลังมีบัวนะครับนี่นะครับ นะครับนี่กลิ่งเล็กนะครับ วัดปราสาทนะครับนี่ครับดูนะพี่นะนี่ผิวหิ่งๆเลยนะครับนะครับใต้ฐานตะไบหยาบนะครับตะไบเดิมนะครับอุดกลิ่ง นะครับอุดกลิ่งนะพี่นะ กลิ่งดังๆนิดนึงวิ่งอยู่นะครับนี่นี่นี่รอยกลิ่งอุดกลิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตะไบเดิมนะครับตะไบหยาบเดิมนะครับนี่ นะครับกลิ่ง น่าจะกิ่งรับประสาทวัดประสาทนะพี่นะผมส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นวัดประสาทนะครับแต่ไม่มีพิมพ์ทรงให้เทียบหรอกนะครับส่วนตัวผมอาศัยจำจำไว้บ้างอะไรประมาณนั้นพี่นะ นะครับ ก็บางทีจำได้ไม่หมดนะครับบางทีเขาคร่าวๆบางทีก็ลองลองบอกพี่เป็น guideline นะครับบางทีอาจจะถูกมั่งผิดมั่งนะพี่นะลองลองดูเอาแล้วกันราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับวันนี้ก็ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและบรรดา เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่อุดหนุนกันเลยมานะครับ แต่เพื่อนพี่เพื่อนๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดบอกต่อนะครับเป็นกำลังใจขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจากลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ